สวัสดีค่ะทุกคน ต้องขอพูดเบานิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่สต็อกกำลัง QC รถอยู่ จะไปรบกวนการทำงานเขานะคะ ในวันนี้ รถที่หลายๆคนตั้งตารอคอยมานานแสนนานนะคะ ก็ได้มาถึงโชว์รูมของพี่หยกแล้ว มาแล้วค่ะ มาแล้วสำหรับเจ้า Isuzu MU-X The Next Peak นั่นเอง ถอยหลังไปเลยดิ อ่ะเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูดีกว่าเนาะ และนี่ก็คือเจ้า Isuzu MU-X The Next Peak นะคะ ใครไม่พีค Isuzu พีคสุดในตอนนี้นะ และคันนี้นะก็คือเจ้าสีเทา Opaque สีเทาโอเพกนั่นเองก็จะเป็นรถของ สีเขาเรียกอะไรสีพิเศษสำหรับรุ่น RS เท่านั้นนะคะ อย่างที่เราทราบกันในการโปรโมทล่าสุดก็คือรุ่น RS เนี่ยจะมีระบบขับเคลื่อนให้เลือก 2 อย่างก็คือขับเคลื่อน 2 ล้อ แล้วก็ขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเองนะคะ นี่จะมีสัญลักษณ์ RS อยู่ตรงนี้ ฉันขาย Honda อยู่หรือเปล่า เปล่า อันนี้ก็คือ Isuzu นะคะ RS นั่นเอง นี่เห็นไหมตรงนี้ก็จะมี RS เช่นกันนะคะ รวมถึงล้อนะ จะมีสี lime green lime green คืออะไร เขียวมะนาว ล้อก็สวยมากนะคะ มีกล้องรอบคันด้วย นี่ มีกล้องรอบคันเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 จุดด้วยกันนะคะ ก็จะมีข้างกระจกมองข้าง 2 ข้างซ้ายขวา ด้านหน้ารถ ตรงนี้ก็มีนะคะ แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งก็คือด้านท้ายรถนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยเขาจะเพิ่มมุมมองการมองใต้ท้องรถด้วยสำหรับใครที่แบบว่าอาจจะไปขับรถในพื้นที่ที่มันทุรกันดารนิดนึง อาจจะแบบว่าเจอหลุมใหญ่ เจอโขดหิน เจออะไรเงี้ย เราก็จะสามารถกดดูได้ว่าใต้ท้องรถเราตอนนี้เราสามารถผ่านอุปสรรคตัวนั้นไปได้หรือเปล่านะคะ นี่นะคะก็พาดูมุมหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาดูรอบคันอีกรอบหนึ่งขอโทษจริงๆที่ถ่ายได้เท่านี้เพราะว่าพื้นที่มีเท่านี้นะคะ แล้วก็อุปกรณ์เนี่ยมีแค่ iPhone 14 Pro Max เท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวถ้าคนดูเยอะขึ้นกว่านี้จะซื้อ GoPro ละกันเนาะ เนี่ยสีเวลาสีเมื่อกี้เราอยู่ในเงาใช่ไหมแต่ตอนนี้สีมันโดนแบบว่ามีแดดมีแสงอะไรส่องสะท้อนเข้าไปเนี่ยทำให้เจ้าตัวสีเทาโอเพกตัวนี้เนี่ยมันดูหรูหราขึ้นมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะเดินผ่านเสานะคะทุกคน <laughs> นี่ อันนี้จากด้านหน้ารถอุ้ยเหมือน BM เลยอ่ะ นี่มัน รถยุโรปสัญชาติญี่ปุ่น รถญี่ปุ่นสัญชาติยุโรปหรือเปล่า หุย กระจังหน้าคือจึ้งมากทำถึงมากคุณพี่รอบเนี้ย ดูดิ โอ้โห ตรงไฟตัดหมอกก็คือมี ครอบนะคะ ครอบไฟตัดหมอกสีดำเป็น glossy black สวยมากจึ้งมากทำถึงเกินรอบเนี้ย นี่ฝาท้ายนะคะ มีสปอยเลอร์ด้วย สปอยเลอร์ตัวนี้คุณครูที่สอนเขาบอกว่ามันจะยื่นออกมาอีก มันทำให้รถเราดูแบบสปอร์ตมากขึ้น สปอร์ตไหมก็สปอร์ตนะ สีก็สปอร์ตแล้วปะ แล้วก็ไฟท้ายตรงนี้ตอนคุณครูสอนนะ คุณครูบอกว่ามันจะมีเหมือนแบบเป็นแก้วพุ่งออกมาเลยครับเอาพุ่งจริงแก พุ่งเกินไม่จกตาเห็นไหม1 2 3อุ้ยงานดีอ่ะงานละเอียด นี่ไฟเบรก เป็นลูกศรอย่างนี้นะ แล้วก็ยาว ใครที่แบบว่าอุ้ยอยากติดคาดเอว MU-X จัง ไม่ต้องติดแล้วจ้า เพราะว่าโรงงานทำมาให้แล้ว เนี่ย ฝั่งนี้ก็จะบอกว่านี่คือ MU-X เดี๋ยวพี่หยกเพิ่มให้ The Next Peak เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเรา peak แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือจะเป็น RS นั่นเองนะคะ มีตุ่มเซ็นเซอร์อยู่เหมือนเดิม หลายท่านถามหา kick sensor เราไม่มีนะคะ เราก็จะเป็น Smart Tailgate with Step Sensor เช่นเดิม นะจ๊ะ แล้วก็ในรุ่น RS ตัวนี้พวงมาลัยก็จะเป็นไฟฟ้าด้วยนะคะ คุณครูบอกว่าพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ย เวลาที่เราใช้ความเร็วต่ำมันก็จะมีความแบบว่า เอาลืมอ่ะ คุณครูอย่ามาหักคะแนนสอบนะ ขอคิดเดาก่อน <laughs> มันก็จะมีความแบบว่าเบานะ เบาแต่ว่าไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าควบคุมรถไม่ได้ มันทำให้การขับขี่ของเราเนี่ย คุมพวงมาลัยได้ดีขึ้นได้ง่ายขึ้นนะคะ น้ำหนักเบาขึ้น แต่ว่าพอความเร็วของรถเนี่ยสูงขึ้นปุ๊บ เจ้าพวงมาลัยไฟฟ้าตัวนี้เขาจะมีความหน่วงขึ้น พวงมาลัยหนักขึ้นนั่นเอง ก็มันก็ดีนะ feel มันดีนะ แต่ว่าถามว่าพี่หยกได้ลองขับหรือยัง ยังค่ะ เพราะว่ารถคันนี้ต้องรอคุณพี่สต็อกเขา QC ก่อนนะจ๊ะ นี่เห็นว่า ADAS นะมีเพิ่มมา 5 ระบบด้วยกันนะคะ ระบบอะไรบ้างบอกตรงๆว่ายังจำไม่ได้นะคะ แต่จะไปท่องจำมานะ เนี่ยภายในรถมันแบบหรูหรามาก คอนโซลแอร์หรือว่าตัวหน้าจอตัวนี้ก็คือยังเป็นที่กล่าวขานของ ISUZU MU-X เช่นเคย เพราะว่าหรูหราเหลือเกิน นะแอร์ปรับแยกซ้ายขวา เกียร์ออโต้ มีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะจ๊ะ แล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่น RS ใช่ไหม คุณครูบอกว่านักเรียนอย่าลืมดูนะครับ เรามีเดินด้ายสี lime green ด้วย ค่ะคุณครูหนูเห็นแล้วค่ะว่าเป็นสี lime green ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ ตรงนี้ ปึ้งเลย แล้วก็ตรงนี้อีก แล้วก็ตรงหัวเบาะคุณครูบอกว่า มีอะไร มีอะไร ถอดเลยแล้วกัน นี่ไง มีคำว่า RS อยู่ตรงนี้ด้วย เวลาเซลฟี่ก็คือรู้เลยว่านั่งอยู่บนเจ้า The New Isuzu MU-X The Next Peak รุ่น RS นั่นเองจ้า แล้วก็สีแดงๆตรงนั้นน่ะ ไม่ได้ว่าป้ายสีนะ ซูมให้ดู เนี่ย ตรงเนี้ยไม่ได้ป้ายสี มันคือไฟ Ambient Light ซึ่งเป็นไฟสีแดง เวลาขับก็คือรู้สึกสปอร์ตเร้าใจสุดๆ นะ คุณพี่คุณน้องทั้งหลาย ชอบจัง ขอตังค์แม่มาซื้อได้ปะ ตุ่มชาร์จตรงนี้นะคะ คุณครูบอกว่า คุณครูอีกแล้ว คุณครูหักคะแนนไหมเนี่ยถ้าพูดผิด คุณครูบอกว่าจะเป็นแบบที่ชาร์จอะไรนะ USB หรอ อุ้ยจริงๆด้วย เป็นที่ชาร์จ Type C มาให้เลยนะคะ แล้วให้มาสองหัว ไม่ต้องเถียงกันนะ ชาร์จได้ทุกคน นี่ อุ้ยมันดีอ่ะ เป็น Type C งั้นเราต้องเปลี่ยน iPhone แล้ว อาจจะต้องเป็น iPhone 15 หรือเปล่า เพราะว่าเรายังไม่ได้เป็น Type C อุ้ยได้สิ เราได้อยู่แค่หัวตรงนั้นเราเป็น Lightning อันนี้เป็นภายใน นี่มองไปทะลุไป โหหรูหรามาก คุณพี่คุณน้อง หรูเกิน อันนี้พับเบาะอยู่ยังไม่กล้าจับของเขาเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขายัง QC ไม่เสร็จนะคะ นี่ lime green lime green present มาก ambient light สีแดง อยากสอบถามว่าเปลี่ยนได้ไหมคะคุณครู สมมติหนูอยากได้ไฟแบบสี lime green เช่นกันอย่างเงี้ยค่ะ คุณครูค่ะ วันนี้ก็ขอพาดูเจ้า ISUZU MU-X The Next Peak แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าให้ดูแค่ใน YouTube เนี่ยก็คือทุกคนก็จะดูแต่ใน YouTube เนี่ยก็จะไม่มีใครมาหาพี่หยกที่โชว์รูมเลย ย้ำอีกครั้งนะคะ ว่าถ้าอยากเห็นรถตัวจริงเนี่ยก็ให้เข้ามาที่โชว์รูม Isuzu Koyuha Motor สำนักงานใหญ่ตรงข้ามบิ๊กซีขอนแก่น สามารถโทรนัดพี่หยกก่อนก็ได้นะ แล้วก็วันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวรอบหน้านะจะพาไปดูอีกสีหนึ่งก็คือสีขาวนั่นเองค่ะ วันนี้ไปแล้วยกมือ bye bye ไม่ได้นะคะ เพราะว่าจับกล้องอยู่ bye bye ค่ะ